สวัสดีครับเพื่อนๆชาวอีสานเกษตรลูกทุ่งนะครับ วันนี้ผมพาเพื่อนมาชมต้นถั่วพูนะครับ ที่แปลงเก่าของผมเนี่ย มันมีเม็ดหล่นอยู่นะครับ เป็นถั่วพูพันธุ์โคตรดกนะครับ แล้วมันก็เกิดขึ้นมาเองนะครับ เกิดขึ้นมาเองแล้วผมเวลาผมถากหญ้าผมก็จะเว้นไว้นะครับ ไม่ให้มันโดนนะก็คือเก็บเขาไว้นะครับ ดูนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ถั่วพูพันธุ์โคตรดกเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหม มันจะแตกพุ่มออกมาเนี่ย สังเกตไหมเพื่อนๆจะเห็นเถาใหญ่ไหม ไม่มีนะ รุ่นนี้จะเป็นเถาไม่ใหญ่นะครับ เถาไม่ใหญ่เหมือนพันธุ์อื่นๆที่เถาเท่านิ้วโป้งเลยนะครับ แบบนั้นนะ อันนี้จะเป็นเถาเล็กๆเนี่ยขึ้นมานะครับ จะแตกขึ้นมาตั้งแต่ โคนเลยนะครับ ขึ้นมา แล้ว การที่เป็นดอกของเขาเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เลยครับเพื่อนๆ เขาก็จะเป็นดอกเนี่ยมาตั้งแต่ โคนต้นเลยนะครับ ตรงนี้นะอันนี้ผมไม่ได้เอาไม้อะไรมาทำค้างให้เขานะครับ เพราะว่าผมมัวแต่ดูแลถั่วฝักโคตรยาวของผมอยู่นะครับ โคตรยาวไหมนะฮะก็ ตัวนี้ก็เลยปล่อยไว้อย่างนี้นะเห็นไหมครับเพื่อนๆพอเขาออกมาเนี่ย นี่ อย่างนี้ยังอยู่เลยเห็นไหมเนี่ยเพื่อนๆ แปลงเก่ามันยังมีฝักอยู่เลยเนี่ยเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามันโดนน้ำเดี๋ยวมันก็งอกต่อนะครับ แล้วมันก็จะมาเป็นแบบนี้นะครับ เพื่อนๆ แบบนี้นะฮะเห็นไหม นี่เลยนะ ถ้าเพื่อนๆเห็นนี่ เต็มเง่าเลยเนี่ย มันจะมีเถาขึ้นมาอย่างนี้เลยนะครับ แปลกไหมฮะสุดยอดเลยของพันธุ์นี้นะครับ เนี่ยเป็นตั้งแต่โคนต้นเลย นะ ใครไม่ ซื้อไปปลูกก็เสียดายนะครับ เห็นไหมครับ เป็นแบบนี้เลยนะครับ ก็มีหลายต้นนะครับ ผมก็เก็บไว้หลายต้นอยู่ แต่ว่าผมไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ จำไม่ได้นะครับ นี่นะครับ เป็นตั้งแต่โคนต้นนะครับนี่นะครับดูเนี่ยนี่ก็ดอกนะครับเนี่ย นี่ก็เป็นดอกมันเลยเนี่ยนะครับ ออกมาแต่โคนต้นโคนต้นจริงๆนะนี่โคน นี่โคนต้นนะครับ นี่ดอกนะครับ นี่ ออกดอกมาแล้วนี่ดอกก็เป็นแบบนี้ นี่เห็นไหม เห็นไหม นี่มาเลยมามันจะมีทุกข้อเลยนะครับ เพื่อนๆนี่มีทุกข้อเลยตรงไหนข้อไหนแก่แล้วมันก็จะมี นะครับไล่มาเรื่อยๆนะครับ นี่ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับเถานี้ก็เหมือนกัน เห็นไหม อันนี้ก็มีนี่ก็มีนะครับ แล้วนี่เดี๋ยวมันก็ออกมานี่เห็นไหม พอออกมานี่ดอก ข้อในยอดมันเนี่ยนี่ เห็นไหมเพื่อนนี่มีแล้วนี่ นี่เห็นไหม <laughs> สุดยอดไหมนี่โผล่มาแล้วนี่อยู่ที่ปลายแล้วยังมีเลยนี่ นี่เห็นไหมมีหมดเลยนะครับนี่มีทุกข้อนะครับ ผมรับประกันความโคตรดกจริงๆนะครับนี่ ดกแบบไม่เคยเจอที่ไหนมาก่อนเนี่ยดกตั้งแต่น้อยเลยเนี่ย เห็นไหม เนี่ยดกยันยอดนะครับดกยันยอดนะ ดกตั้งแต่โคนต้นยันยอดเลยนะครับผม โอเคนะครับผมเพื่อนๆขอบคุณมากๆครับที่ติดตามและก็ที่สั่งซื้อไปนะครับผมบางคนที่ซื้อไปแล้วก็มีเงินมีทองเก็บแล้วนะครับผม นะก็ขอบคุณแล้วก็ยินดีด้วยนะครับ ที่เลือกผมนะครับที่เลือกถั่วพูของผมเนี่ยไม่ผิดหวังหรอกครับผมรับประกันเลยนะครับผม นะใครที่ได้ไปแล้วเขารู้ดีนะครับผม รีวิวเยอะนะครับนะรีวิวเยอะทั้งใน เพจอีสานเกษตรลูกทุ่งแล้วก็ YouTube อีสานเกษตรลูกทุ่งนะครับ ก็มีเยอะนะครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ